อย่างฮา จักพันธ์ พรใสรับมุก เมื่อกราฟิกถ่ายทอดนัดชิงอาเซียนคัพขึ้นชื่อตัวเอง จักพันธ์ พรใส อดีตนักเตะทีมชาติไทย ปล่อยมุกฮาหลังทีมงานถ่ายทอดสดขึ้นชื่อในฐานะตัวสำรองจังหวะเปลี่ยนตัวของจักรพันธ์ ไพรสุวรรณมีหนำซ้ำด้านหลังยังเหมือนตัวเอง ควันหลงหลังจากที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านชนะทีมชาติเวียดนาม 1-0 ในศึกอาเซียนคัพ 2022 นัดชิงชนะเลิศที่
เกม
2 ทำให้สกอร์รวม 2 นัดช้างศึกอัดดาวทองรวม 3-2 คว้าแชมป์รายการนี้สมัยที่ 7 ไปครองได้สำเร็จ จากการจัดมาทั้งหมด 14 ครั้งเกิดความผิดพลาดเล็กน้อยในช่วงการถ่ายทอดสด
โดย
จังหวะที่ทีมชาติไทยนักเตะสำรองด้วยส่งจักรพันธ์
จะเปลี่ยน
ไพรสุวรรณลงสนาม แต่ทีมงานถ่ายทอดสดกลับขึ้นชื่อเป็นจักพันธ์ พรใสงานนี้เจ้าตัวได้แคปภาพมาลงเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมโพสต์ว่าขอบคุณสำหรับโอกาสครับแชมป์สมัยที่ 7 สำหรับจักพันธ์ พรใสเคยติดทีมชาติไทยเมื่อปี 2011 ถึง 2015 ลงเล่น 18 นัด ยิงไป 3 ประตู สายการบินแปซิฟิกแอร์ไลน์ปิดเพจหลังไทยเป็นแชมป์อาเซียน สายการบินแปซิฟิกแอร์ไลน์ถึงกับต้องปิดเพจชั่วคราวเพราะโดนทัวร์ลงถล่มยับหลังเคยแซวทีมชาติไทยว่าจะเป็นรองแชมป์อาเซียนคัพ 2022 หลังจากที่ทีมชาติไทยแชมป์
คว้า
AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ได้สำเร็จและเนื่องด้วยก่อนหน้านี้ทางสายการบินแปซิฟิกแอร์ไลน์ซึ่งเป็นสายการบินของเวียดนามได้โพสต์แซวทีมชาติไทยว่า เรายินดีที่มีโอกาสได้ส่งรองแชมป์ AFF ก่อนจะลบโพสต์ดังกล่าวออกไปก็ไม่ทันสายตาของชาวเน็ตและล่าสุดหลังจบเกมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันที่
แต่
16 มกราคมที่ผ่านมาแฟนเพจสายการบินแปซิฟิกแอร์ไลน์ก็โดนทัวร์ลงเข้าไปคอมเมนต์เป็นอย่างหนักและตัดต่อรูปแซวจากทีมชาติไทยเป็นทีมชาติเวียดนามจนทำให้แฟนเพจดังกล่าวต้องทำการปิดเพจชั่วคราวเพื่อหนีทัวร์ไปเป็นที่เรียบร้อย มาดามแป้งเปย์หนักมากเปิดตัวเลขอัดฉีดล่าสุดของทีมชาติไทยหลังคว้าแชมป์อาเซียนคัพ อัดฉีดล่าสุดของทีมชาติไทยหลังคว้าแชมป์อาเซียนคัพจากมาดามแป้งคนเดียวเพียวๆ 20 ล้านบาท ควันหลงหลังจากเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามด้วยสกอร์ 1-0 รวมผล 2 เกมชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 คว้าแชมป์อาเซียนคัพ 2022 ไปได้สำเร็จ ล่าสุดมีรายงานว่าตัวเลขเงินอัดฉีดสำหรับแชมป์สมัยที่ 7 ของนักเตะไทย ตอนนี้แตะ 30 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมาจากมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยมากถึง 20 ล้านบาท ซึ่งแบ่งเป็น 4 ล้านแรกจากการผ่านรอบแบ่งกลุ่ม 5 ล้านที่ 2 จากการเอาชนะมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศ และ 10 ล้านสุดท้ายจากการชนะในรอบชิงชนะเลิศ ขณะที่ 10 ล้านบาทมาจากเงินรางวัลจากสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ AFF ซึ่งมาดามแป้งยืนยันทุกบาทเข้ากระเป๋านักเตะทั้งหมด ซึ่งยังไม่มีรายงานว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะอัดฉีดให้นักเตะชุดนี้เท่าไหร่